อ่าแล้วเมื่อกี้หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรมาจากไหนคะอ่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรหนึ่งมิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตรหนึ่งพัน ลิตรก็เท่ากับหนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตรก็เท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะอ่าไปดูเลยในข้อที่หนึ่ง ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นกี่ลิตร ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นกี่ลิตร ตอบลงไปเลยค่ะ ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นกี่ลิตรเปลี่ยนจากหน่วยมิลลิลิตรมาเป็นลิตร ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นกี่ลิตรผ่านไหม อ่าต่อไปข้อที่สอง เก้าลิตรเป็นกี่มิลลิลิตร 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 ผ่านไหม อ่าต่อไปข้อที่สาม หกพันห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตร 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 ผ่านไหม อ่าต่อไปข้อที่สี่ค่ะต้นทางและปลายทางข้อที่สี่ เจ็ดลูกบาศก์เมตรเป็นกี่ลิตร เจ็ดลูกบาศก์เมตรเป็นกี่ลิตร เปลี่ยนจากหน่วยลูกบาศก์เมตรมาเป็นลิตร เจ็ดลูกบาศก์เมตรเป็นกี่ลิตร ผ่านไหม อ่าต่อไปข้อที่ห้าอีกหนึ่งข้อพอนี่คิดน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี เนื้อหาต้องเรียนและทดสอบด้วยวันนี้นะคะนั้นคิดนิดเดียวพอห้าข้อพอ สามพัน ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร สามพัน ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หนึ่งมิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร สามพัน ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนก็อาศัยความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรเปลี่ยนจากหน่วยลิตรมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทาง อ่าเรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้ค่ะต้นทางและปลายทาง เดี๋ยวเรามาตรวจพร้อมกันนะคะ เปลี่ยนสมุดกันค่ะนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางค่ะ มาดูเลยนะคะเฉลยคำตอบเลย จงหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรหนึ่งมิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตรไปดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถามว่า ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นกี่ลิตร
ห้าลิตร
ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นกี่ลิตรคะนักเรียน
ห้าลิตร
เป็นห้าลิตรเพราะว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตร ห้าพัน มิลลิลิตรก็เท่ากับ ห้าพัน หารด้วย หนึ่งพัน ก็ได้เท่ากับห้าลิตรอ่า ห้าพัน มิลลิลิตรเป็นห้าลิตรนะคะต่อไปข้อที่สอง เก้าลิตรเป็นกี่มิลลิลิตร
เก้ามิลลิลิตร
อ่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเก้าลิตรก็เท่ากับเก้าคูณด้วย หนึ่งพัน ก็ได้เท่ากับ อ่าเก้าลิตรก็เป็น เก้าพัน มิลลิลิตรนะคะ เก้าพัน มิลลิลิตรต่อไปข้อที่สาม หกพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตร
หกลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร
อ่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นหนึ่งลิตร หกพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือหกลิตรห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตรห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็เท่ากับห้าร้อยมิลลิลิตรดังนั้น หกพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็เป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรคะ
ลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร
เป็นหกลิตรห้าร้อยมิลลิลิตรเก่งมากค่ะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เจ็ดลูกบาศก์เมตรเป็นกี่ลิตร
เจ็ดพันลิตร
หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตรเจ็ดลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับเจ็ดคูณด้วย หนึ่งพัน ก็ได้เท่ากับ
เจ็ดพันลิตร
อ่า เจ็ดพัน ลิตรเจ็ดลูกบาศก์เมตรก็เป็น เจ็ดพัน ลิตรต่อไปข้อที่ห้า สามพัน ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร
สาม
สามพัน ลิตรก็เป็น
สามล้านลูกบาศก์เซนติเมตร
อ่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะนักเรียน สามพัน ลิตรก็เท่ากับ สามพัน คูณด้วย หนึ่งพัน ก็ได้เท่ากับ สามล้านลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ รวมคะแนนค่ะต้นทางและปลายทางห้าข้อเป็นอย่างไรคะผิดหมดเลย หรือถูกหมด ไหนใครถูกหมดเลยห้าข้อค่ะโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนเก่งมากปรบมือดังๆค่ะอ้าวสี่ข้อสี่คะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคนปรบมืออ่าสามข้อสามคะแนน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนปรบมือตามประสามปรับปรุงค่ะอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะเอามือลงนะคะ ไปปรับปรุงด้วยนะคะลูกอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนด้วยและจำความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรให้ได้จะเห็นว่านะคะการเปลี่ยนหน่วยปริมาตรเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยย่อยและจากหน่วยย่อยไปเป็นหน่วยใหญ่ได้นะคะโดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรอ่ะตอนนี้ทุกคนเก็บสมุดลงไปเลยค่ะใต้โต๊ะทั้งต้นทางและปลายทาง อ่าเสร็จแล้วนั่งตัวตรงทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ มาดูหน่วยการเรียนรู้ที่หกอ่าหน่วยนี้คือหน่วยสุดท้ายเนี่ยเราเรียนนะคะเป็นหน่วยสุดท้ายในภาคเรียนนี้เลย หน่วยการเรียนรู้ที่หกเรียบร้อยหรือยัง นั่งตัวตรงหรือยังโอ้นะคะใกล้จะสอบแล้วตั้งใจเรียนนะคะทั้งต้นทางและปลายทางมาดูค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่หก ต้นทางและปลายทางมาดูพร้อมกัน เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วมาดูค่ะมรดกไทย เรื่อง ทบทวนและปรับ